งอร้องโยตาหรือตำหน้าที่ เรานั้นตามโยคีท่านมอบหมาย เราจะช่วยเยาวชนยิ่งใจ ให้พอได้การศึกษา ช่วยกันไปตามชีวิต ตอนนี้คนบ้านนอกเจ้ากอกหน้าจากขังคา อ๋อหนุ่ยแตงนายไว้ไส้เนิน อ๋อน้าน้องตีไส้เนิน นายหนูนุ้ยนายเท่ง เป็นคนในชนบทครับแต่ส่วนลึกของหัวใจก็อยากช่วยเหลือพัฒนาหมู่บ้านตำบลช่วยเหลือเยาวชน ตามภาษีภาษาเมื่อท่านอาจารย์มอบหมายภาระหน้าที่ ครับเป็นความจริง หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านหลายตำบล ที่ยังห่างไกลการศึกษา เขาจะช่วยกันได้แค่ไหนอย่างไรครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ สุภาพบุรุษหนุ่มคนนี้ เขาไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นเพเดิมอยู่ในตำบลบ้านเชียง แล้วก็ไม่มีใครรู้ประวัติอันแท้จริงว่าเขาเป็นคนที่มีหัวนอนปลายเท้าอยู่ที่ไหน แต่ตอนนี้ก็มาปรากฏตัวขึ้นที่ตำบลบ้านเชียง ท่านเศรษฐีกเชนเห็นหน่วยก้านและเป็นที่ถูกอัธยาศัยใจคอ จึงได้นำมาเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม ทราบชื่อทีหลังมีชื่อว่านายบุญเทิน ตอนนี้ก็เป็นบุตรบุญธรรมเศรษฐีกเชนและแนนซี่ทำหน้าที่ เก็บดอกเบี้ยเงินต้น ให้กับพ่อแม่บุญธรรม วันนี้ ก็ได้รับมอบหมายภาระหน้าที่ให้ไปทวงหนี้สินที่บ้านของยายมี ออกเดินมาจากบ้านพักได้ชั่วขณะ เขาเพิ่งมาอยู่ตำบลบ้านเชียงได้ไม่กี่มากน้อย จึงไม่รู้ว่าบ้านของยายมีอยู่ที่ไหน แต่ก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่ามีพรรคพวกที่เพิ่งจะรู้จักเป็นมิตรใหม่กันอยู่อีกสองคน พอจะอาศัยกันได้ นายบุญแก้วและนายเปียกเป็นมิตรใหม่ของนายบุญเทิน โอ้ <laughs> เฮ้ยหวัดดีไว้เพื่อนรัก แม่ข้าคิดถึงและต้องการจะ ขอพึ่งพิงอะไรสักอย่าง กลับด้วยความยินดีนะครับน้องบุญเทิน หวัดดีไว้นายเปียกสวัสดี เราด้วยพอมอบหน้าที่ ให้ไปทวงหนี้บ้านมียาย แต่เราไม่รู้ได้ว่ายายมีแค่อยู่ที่ไหน โดยเฉพาะและบ้านเชียง เรามาพักไม่นานสักเท่าไรทางมาไปมิสะดวก เราไม่ว่าจะมาพึ่งพวกมึง สำหรับการงานนี้กูมีรางวัลสำคัญ ออต้อมเพื่อนยานี่ปางไงตึง ตั้งกาปลาทุรากูจะเลี้ยงมึงเมื่อไปตึงบ้านมียาย แปลว่าเราได้เงินทอง ออกจากไกลหรือไกลในเพื่อนชาย อ๋อนี่บอกให้ก้าวใจ เราไกลหรือไกลเพื่อนใจบอกให้เข้าใจ ถ้าเรารีบไว้เสร็จก่อนเที่ยงกลับมาแล้วเลี้ยงจะล้อ เอ้ยปูนแก้วเอ้ยเปียกเอ้ย <laughs> ข้ามีเพื่อนใหม่สองคนที่ตำบลบ้านเชียงนอกเหนือจากพ่อกระเชนและแม่นันซี่ กับผมกับปลื้มใจครับเทศน้องบุญเตินนี่โจกดีมากท่านเจตี้กระเชนตื้อว่าเหมือนลูกบุญธรรม อันนี้ท่านเจตี้กระเชนในตำบลบ้านเชียงนี่ก็เคยรู้ว่าท่านมีเงินมีทอง <laughs> ข้าไม่ได้คิดเรื่องนั้น คนอย่างข้านี่มันเข้าใจยากเลย ข้าภูมิใจจะอยู่พอใจจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ข้าก็ไปเงินทองมันมัดใจข้าไม่ได้ ครับผมคิดว่าน้องบุญเตินนี่คงเป็นนักเลงกับลักษณะท่าทาง <laughs> ดูกันไปก็แล้วกันนะไม่ต้องพูดหรอกว่าแต่ว่าบ้านยายมีนะมันอยู่ที่ไหน บ้านใครบ้านยายมี บ้านยายมีน้องเปียกนะครับในบ้านเจียงแกรู้จักทุกบ้านอ๋อเปียกนี่เหรอครับทำไมคือแกอยู่ไม่เป็นรักเป็นแรงครับวัดนอนทุกวัดโรงเรียนอยู่ทุกโรงเรียนพูดถึงว่าบ้านเจียงมาจำใจดอนกี่ตัวกับน้องเปียกนิดมัด โอ้แปลกครับแปลกดี รู้ตั้งเป๊ะอันเวลาของอาเจียงการเมืองน้องเปียกโยตุกปัก จำใจปักนั้นคิดว่าเชื่อใจถูกเบอร์เลย เปียกนี่เหรอครับแล้วมึงใจเบอร์น้อยเวลาลงจริงๆแล้วกูที่ใจเคยไปยังบัตรประชาชนเอา เล่นไปใจเชื่อก็ก็ใจเชื่อแล้วนั่นแหละ แต่น้องเปียกนี่ลูกก้อยกันแม่ อ๋อมันไม่รู้พ่อแม่กลับไม่ถามมันเกิดได้ไม่รู้ลูกก้อยมึงลูกก้อยลูกพ่อโตแก แล้วพอน้องเปียกกันก้อยผู้ว่าแม่โต <laughs> มันพูดกวนๆนะมันปนานแล้วครับคือคนมันพูดตรงเออในในถามมันดูที่ว่าบ้านยายมีอยู่ตรงไหน บอกถนนของบุญเตินนี่ป้าไปบ้านยายมีแล้วเย็นนี้ก็เลี้ยงอาหารว่านข้าวรวมตั้งลาวตั้งตุราตั้งกับตั้งปลาเนี่ยชื่นใจ ไอ้อย่างอื่นนั้นเรากินแต่สิ่งที่เราชอบต่อยจ้าจ้าเออเราชอบไอ้อื่นนะเรากินแต่สิ่งที่เราชอบเราจะก็ตอบ ว่าแกงส้มเดเดแกงส้ม หน่อไม้ก็ตักมาหนึ่งจานแต่ไม่รู้ว่าร้านไหน รู้แล้วว่าก้องปีเกลือบมาจากนานครต่อยจ้านะจ้าเออนครหน่อไม้อ่อนอ่อนมันติดใจหน่อไม้นอ่อนอ่อนมันติดใจแต่ตอดปลาอะไรกูไม่รู้ปลาโลโกมันกินแววอ่อนแล้ว อะไรอ่ะไม่กับอันนี้มันแรงเรื่องแดดของมันด้วย เอ้ยเบี้ยนี่มันเก่งหลายเรื่องเก่งหลายเรื่องเออมันนี่เบี้ยมันนี่มันนี่มันนี่ เออข้าไม่รู้นี่เก่งในกลอนอะไรเนี่ยเพลงบอกครับบ้านป้อมเขาเรียกเพลงบอกเออดีเว้ยไหนมึงลองบอกทีที่ว่าบ้านยายมีอยู่ที่ไหน ผมไม่เกี่ยวกับเพลงบอกกัน แกตามมาบ้านใหญ่มีอยู่ที่ไหน บ้านใหญ่มีไกลไหมเปียกไม่ไกลบ้านใหญ่มีกะ จากนี้ไปบ้านใหญ่มีกะมันเท่ากันแหละครับจากบ้านใหญ่มีมานี่เอ้ยกูไม่ชอบพูดเล่นไว้ มึงพูดให้มันเป็นสาระดิ เอาเลยที่ให้พูดปลื้อแล้ว มึงวางวางใจน้องบุตรเตอร์ไม่ใจเปื่อนเล่นแล่มือแล่แก้นแล่คำมันอันแต่ตุงตุงอยู่ในเจือนเบื่อปืนนั่นปืนปอจะได้เอ้ยปืน ไม่กลัวปืนมาเกี้ยวไม่ปืนกูมาโดนใจไม่ปืนนั่นกูกลัวลูกมันดู โลกไก่ลูกปืนมันเนี่ย ลูกมันอยู่ในบ้านกูมาเกี้ยวใหญ่ลูกออกมากันแล้วกันแหละ กูมาโดนใจไปเห็นเหมือนนั่นเด่นไหมแต่หัวเลื่อยมาก็ว่าไม่กลัวหัวกูไม่กลัวกลัวเกี้ยวมันนั่นเกี้ยวมัน มึงเกี้ยวออกแต่หัวแล้วกูแค่กูไว้แล้วเด็กอ่ะแล้ว มันจะพูดหลังเรือ คนเรานี่ ยายมีนี่แกมีลูกกี่คนข้าคิดว่ายายมีแกคงเป็นนักเลงนะ ยายมีลูกแกกี่คนนะแบบ ยายมีนี่ลูกแก ก็สงสัยว่ากี่ทุกคน กูคงคบกับมันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่ายกับน้องบุตรผมจำปัดน้องเปียกมันพูดแบบนั้นแหละมันพูดจริง ลูกแกว่าเปลี่ยนคอยพี่เพื่อนถูกอะไรอ่ะนี่ขนาดกลับอยู่ทุกวันนี่อย่างก้าวแกไม่ถูกนะเรากันนี้ คือพูดกันน้องเปียกกันเหมือนแกอ้วยเบอร์แหละบายอ้วยแล้วของมันนั้น เออนั่นมึงถามที่ว่าแกมีลูกกี่คนแล้วเป็นนักเลงหรือเปล่าบ้านแกอยู่ที่ไหนกลับเดี๋ยวผมจัดการน้องก่อยตากินนะ นายมีนี่ลูกแกว่าเปลี่ยนพี่เพื่อนโตกอ่ะแกเป็นพี่เพื่อนนั้นเกิดก่อนโตก แกก็นี่กูเคยจ้องรอแล้วมันกันแหละ ยิ่งชายอะลูกแกว่าเปลี่ยนไม่ตัวนั้นไม่ยิ่งไม่ใช่อยู่กองทหารเกณฑ์อ๋อใช่ครับ มึงรู้ได้ไงเป็นทหารเกณฑ์คนที่ร้องนะน้องก็ที่หนึ่งแหละ ยิ่งชายไม่บ่รุนเบ้าใช่แล้วครับ อันนี้ต้องพูดอย่างนี้พูดอย่างเงี้ยชุดทองอะน้องเพื่อนเออ น้องเพื่อนนั้นเกิดหลังชุดเลยเออ ไอ้ตัวนี้อันยิ่งใจไม่มันที่ยิ่งที่ใจเพื่อบรุณเจ้าเออ ใช้รู้ความมาลูกจ้างคนหัวใจหัวเปลี่ยนใจแต่จ้องใจชุดทองน้องเพื่อนยิ่งบรุณเจ้า คนนี้ต้องถามอย่างนี้ครับต้องปนี้มันยอดมนุษย์ไอ้ตัวนี้ เออผมใจขึ้นเปล่าอีกเลยขึ้นตึงลูกเปล่าเลยรูดล็อกมาตั้งผมหมอลูกน้อย ปีนถึงแล้วถึงแล้วแล้วทำไมกลับมาอีกอ้าวมันกลับมาอีกมันตามหมอลูกน้อยว่ามึงว่าเอาลูกแค่แต่เพื่อนแต่เพื่อนยังไม่ได้ผิดจริงอ่ะว่าจุกเรากับลูกกันเหรอ ทำไมรู้ว่าลูกแค่แต่เพื่อนไม่ใช่มันมีบัตรประชาชนแหละรัง <laughs> ไอ้เปียกนี่มันมันเป็นปราดเนี่ยเป็นปราดเนี่ยเป็นปราดที่หน้าเปรต นอนกลางคืนน่ะตีนนุ่นมอนนะ เฮ้ยอะไรนะตีนนุ่นมอนใครเปียก นอนเอาเท้านุ่นหมอนเออมึงบ้าไอ้เปียกเอ้า คนเรานี่มันต้องแล้วแต่ความคิดเลย เออ แล้วมึงนอนเอาเท้านุ่นหมอนน่ะกูว่าตีนควรได้นุ่นหมอนว่าหัวลุย ไอ้บ้า น้อยตีนมันควรได้นุ่นหมอนเรือกูตีท่ามึงดิปุ่นแก้ววะหัวกับตีนนั่นเคยเหนื่อยว่าเคยกันทำงานเออ แค่นี้คนเรานั้นเขาต้องดูแลคนที่เหนื่อยคนที่หนัก นี่มึงกินแล้วหัวมึงนี่ทำไรมั่งอ่ะหัวกูทำไรมั่งหัวไอ้ปุ่นเทินทำไรมั่งอ่ะยังแต่ป้าทำเต้าลูกเดียว แค่นี้ปากมันอยู่กับใครอยู่กับคอคออยู่กับอกอกอยู่กับพุงพุงอยู่กับโพกโพกอยู่กับข้าข้าอยู่กับน้องแต่น้องมันกองอยู่บนตีนนั่นกูที่บอกมึงนั่น ตีนนั่นเหมือนชาวไร่ชาวนาผู้นาดงด้านและกองลงบนนั่นเบใจได้อยู่บนตีนเบมึงกินแล้วนะ แค่นี้มันกินแล้วทำใจทำไรเดินถ้างูครอบครอบใครกูที่ตั้งครอบตีนนั่น ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มึงตามแล้วที่ว่าใครเป็นผู้ที่ตาตาดเครื่องให้รถติดหน้าผ้าคือตีนน่ะตีนนั่น เออเวลาแม่มาจิกัดนั่นมึงกินแล้วใครจะพาร่างกายวิ่งให้ปลอดภัยตีนนั่น แต่ก้าวหนังงองหันปอบเจ้าช่วยช่วยไก่จูบมูกจูบเฮ้ย ตีนนักแต่เพื่อนทำงานทุกอย่างแน่นอนกลางคืนนี่ไอ้นู่นม่อนนักเดียวมันดีตายโอ้งบเรือ เออ นี่คนเราเอาแล้วทำให้ตัวนี้ไอ้ตัวต่ำเต้าเนี่ยได้มาแต่เพื่อน เพื่อมึงแหละแต่กูไปอยู่วัดกับพ่อหลวงมันกูออกไปบ่ได้ ตากยาวัดกูมาขี้ในลานวัดกูก้อย น้ำในเนียงวัดแดงกูว่าพอเขาเคยต้มมาไหว้พ่อหลวงจันนี่การเรือกู เออมันคิดบ้าบ้าดีเลยมัน มันเป็นมนุษย์แต่ไม่เหมือนมนุษย์ไอ้ตัวนี้ นี่เราจะไปกันที่บ้านยายมีวันนี้นะเผื่อว่ายายมีแกมีพรรคพวกมีนักเลงกูก็เป็นคนที่ไม่ไว้ใจทางเหมือนกันอ่ะเปียกถือไว้ มีอะไรมึงจัดการได้เลย อ๋อแล้วน้องบุญเชิญครับทำไมอย่าให้เจ้าจะมันจ่ายเป็นเอาเอาคืนมาดิคืนเพื่อให้แล้วก็หาคืนกันไหม ไอ้บ้าเอ้ยกระสุนอยู่ข้างในนะเว้ยบรรจุกระสุนมีลูกกระสุนอยู่ข้างในลูกอยู่ในนั้น มึงคอยแล่ที่พ่อเมียมันดีเกิดใจกูจริงแล้วปืนนี้ไป อันนี้กระเจ้ากล้องไม่เหลือง ไม่ใช่บุญเทินมันว่าลูกอยู่น้อยแล้วกูตีแล้วว่าพ่อเมียลูกมันนะ แต่รำได้ เจ้าอย่าให้มันตรงมาแล้ว อันตัวเดียวไปตึงอย่าลืมแต่นะบ่ไอ้ตองไอ้แก้วนั้นมันดอนนั่นไอ้ตองนั้นมึงยิงเป็นหรือปืนยิงไม่เป็นไอ้ตองยิงไอ้แล่เนี่ยแล้วเรื่อง แล้วมันเรื่องไรไปยิงปืนนี่ลูกปืนซื้อมาเท่าได้นี่ห้าสิบบาทอะ ตั้งห้าสิบบาทไปยิงเพื่อนก็ทุนกูว่ายิงบ่เห็นกูน่าว่าไม่รอดแล้วไป